Thank you.
Thank you. Now ป้าไก่อ่าเดี๋ยวป้าไก่กินข้าวแล้วป้าไก่จะไปวันนี้จะไป อ่าร้านทำฟันค่ะป้าไก่ว่าจะไป ดัดฟันเนาะค่ะเนาะ อ่า ตอนแรกว่าจะไปดัดอยู่ว่าจะไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาค่ะ แต่ว่ามันติดโควิดยาวเนาะบ่รู้ว่ามื้อใดสิได้เฮ็ดก็ลุงฮั่นเราบอกว่าหมู่เราแนะนำมาค่ะ มีหมู่เป็นหมอฟันอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งค่ะ ว่าว่าไปคุยเบิ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิไปไป เคลียร์ช่องปากนะคะ เคลียร์ฟัน อ่า จะไปอุดฟัน แล้วก็ไป เตรียมเตรียมอะค่ะ เตรียมที่จะเฮ็ดเนาะ I say I go to today ไปอุดฟัน ไปคุยเบิ่งค่ะ ถ้าถ้าถ้าเป็นตาเฮ็ดก็สิเฮ็ดอยู่เนี่ยค่ะ ไปเบิ่งหมอก่อนนะคะเนาะ แต่ว่า สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือ ไป ทำความสะอาด แล้วก็ไป อุดฟันค่ะ The dentist ของนีน่าเฟนเนี่ย หมอเป็นหมู่กันกับอ่าหมู่ของหมู่ลุงท่านค่ะ อืม Huh? Who kiss you in the morning?
Juice.
แล้วก็จะเลยไปดูบ้านด้วยค่ะ ดูที่เพิ่นเฮ็ดห้องเนาะค่ะนะ โอ้โห เดี๋ยวดิ ลืมเลย สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีกันแล้วสวัสดีค่ะพี่กุ้ง <laughs> พี่แก้ว พี่หลิน เยหลินพัทยาเนาะค่ะเนาะ คุณจิตแคลิฟาร์มเมียฝรั่ง ยู เอส เอ พี่อัญญาคนสวย น้องหน่อยสองหน่อยค่ะ หน่อยโอ มาน
Dubai, Dubai, Oman.
โอมาน <laughs> ลุงฮัน
Yeah, I forgot.
you remember โอมาน เอ่อ แล้วก็
New Zealand.
นิวซีแลนด์ <laughs> คุณแจววิมลบ้านสวน ลุงคนเมืองกาญ in ออสเตรีย
Mm. Italy.
อิตาลี อ๋อ พี่อัญญาเห็นไหมลุงฮัน <laughs> ลุงฮันจำได้ and one in where one I watching in where that one I call
Oman, Italy,
And
Pattaya, New Zealand, England.
<laughs> อเมริกา That one Candy Farm in อเมริกา เบิ่งทุกมือจนเราจำได้ <laughs> And one name กุ้ง พี่กุ้ง เสพี่กุ้ง
Bacon.
<laughs> มาค่ะพี่กุ้ง
You want Indian bread?
No เนี่ย
It's called chapati.
อือหือมาแล้วจ้าน้องหน่อยพี่อ้วน You remember that Oman have uh, that uh, boyfriend we call him อ้วนอ้วน That is really nice guy too. มาค่ะพี่อ้วนน้องหน่อยมากินข้าวซอยน้ำปลาไก่แล้วก็ แล้วก็จะไปเป็นนางแจวจะไปซักผ้า <laughs> Like คูมูอืม
Like hummus.
you see he remember you like คูมู too. <laughs>
Tell him come, I
ข้ามข้ามข้ามน้องหน่อยพี่อ้วนนั่งเรือมาเลย Now they cannot fly. I tell them take boat ครับโอเคค่ะ เดี๋ยวอ่ะ ไปต่อกันอยู่ไอเดี๋ยวป้าไก่จะทายให้เบิ่งร้านฟันเนาะว่าอยู่อินเดียร้านฟัน เป็นยังไงเนาะค่ะอ่าหมอหมอฟันอยู่นี่เป็นไดเก่งคือบ้านเฮาบ่ค่ะ พี่หอม พี่หอมซีซีคนสวยของน้อง That one from America too. She sing very good. พี่หอมมาค่ะ กินกินด้วยกันกับน้องค่ะ พี่หอม เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านฟัน บ๊ายบายป้าไก่มาอัปเดตบ้านให้เบิ่งนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ทาสีเรียบร้อยแล้วค่ะ สี อันนี้ข้างนอกนะคะเนาะ ทาสีข้างนอกเรียบร้อย แล้วก็กระเบื้องปูเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ของเก่าจะเป็นใหม่นะคะเนาะ นี่ก็เลยเฮ็ดกระเบื้องเรียบร้อย ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วค่ะ กะเรือห้องครัว ห้องครัวก็เฮ็ดใหม่ ห้องครัวก็เฮ็ดใหม่มื้อนี้สร้างเฮ็ด วันนี้ช่างได้ครัวนะคะ นะคะ ห้องครัวจึ๊บ ห้องครัวกะเฟอร์นิเจอร์อะไรก็คือเอาไว้ที่เก่านะคะเนาะแต่ว่าซ่อมแซมที่ที่ที่อันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วป้าไก่จะ เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วป้าไก่จะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะเนาะ วันนี้ป้าไก่มาเฮ็ดฟันค่ะ มาไปจะไปทำฟันก็เลย แวะเข้ามาดูช่างเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะป้าไก่มาถึงไอ้ คลินิกหมอฟันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรอทำฟัน อีกครึ่งชั่วโมงเอ่อ ป้าไก่นัดสิบสามสิบครึ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ถ่ายให้ดูนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ กะออฟฟิศกะเบิงโอเคอยู่ค่ะ